พาเพื่อนๆไปสัมผัสวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของเพื่อนบ้านฝั่งสปป.ลาว
คือบ่ให้เพิ่นแน่
กับการลงหนองลงบุงหาปลาในหน้าแล้ง ไปกันครับผม ทริปนี้ผมเดินทางไปกับครีเอเตอร์ครับผมสุรชัยอุ่นล่า ติดตามได้ที่ Facebook แฟนเพจนะครับผม มีแต่ไปกับไป มีแต่เลาะกับเลาะ เสียทางขึ้นเจ้า โอ้ก็ดีอยู่ไปเกิดไม่เอานี่เขาท่าก็ท่าอยู่ด้วยนี่
มันซ่านกว่าตาเฮา
ฮะ เสาแล้ว ฮะ
ปลาอยู่แพ
เฮ้ย ถือกันมาเองเด้อ เขานี้เอาให้ไปเอาเขานี้เอา
โอ้
ข้าวเจ้า
เนี่ยข้าวเจ้า
เออข้าวเจ้าแข็งๆหั่นน่ะ
เอา
เออคือเอาขึ้นมาสุน่ะ
คือจะได้ข้าวแข็งเนาะ
เออ
เฮ้
ว่าอย่างนี้แล้วมากินข้าวแข็งๆสิ แล้วมากินแล้วมันบ่เหยาะอีกหั่นดิ
ปะโถ
มันเต็มท้องอยู่เลย
แม่นบ่
เอาเนี่ยข้าว
แม่นบ่
กินแล้วมันบ่เหยาะอีเด้ข้าวแข็งข้าวอ่อนเฮากินแล้วคือบ่ได้กินได้ข้าวเจ้าหั่น
แล้วเราจะขาย5,000กันมา
ฮะ
คนมาเอาอยู่
ค่าอร่อย
5,000นี่ เขาจะมาซื้อ
ใหม่ดิ
เงาเดียวมี5ต้น
เอาเดี๋ยวมีหาต้นได้เลย
เอ้าเบิ่งที่เงามันหนึ่งต้นเห็นบอกมันแตกไป5ต้นนี่
ต้นเดียวมี5กิ่ง <laughs> นี่ ต้นนี้มี3กกย่างกกย่างกับใหญ่อีหลีสองคนโอบอนุรักษ์ไว้เด้อ อนุรักษ์ไว้อนุรักษ์ไว้
เออนะ เออ ได้อยู่นี่
ทำคอนเทนต์บ่ ง่ายๆ
ต้องบ่เอาน้ำเทนะบ่บ่บ่คิดว่าเนี่ยบ่ อยากแซ่แล้วโดน บ่อยากแซ่
ความเป็นอยู่แบบ
หับกินหับพร เหลือมีหยังกินเหลือมาก นบเยอะๆก็ได้
เออ
โอ้ย เดี๋ยวอังลงก่อนเว้ย
ตาเดียวตาเดียว เอาสายคอนเทนต์สายคอนเทนต์
หลายบ่หลายบ่ นี่ เห็นบ่
เขาน้ำแนมปกอยจะไปต่อ
มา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 
ตรงนี้โชคดี แม่ขั้วเมาแล้วดัง
แล้วเป็นหวาน คือบอกไปเขาตักตัว
โอ้นี่ของแท้ครับ ก้อยก้อย
เอาไปแหละซ้ำหนึ่งแต่ว่าป้าตัวนี้ป้าตัวก่อยเป็นโตตัวนั้นซอด
แก้วเอ้ย แก้ว คือบ่ให้เพิ่นแน่มือกองเพิ่นนี่
มากหน่อยๆกว่านี้ว่าหนู
มา
ขึ้นหน่อยใหญ่
บ่เขาบ่ ลงไปแพ้เขามานี่กินได้เพิ่นบ่เอา
เขามาพี่
บ่ให้กินได้
มันคืออย่างเดียวกันบ่แม่นบ่
ยัง
บ่มีกลิ่นบ่มีหยังหรอกเขาคั่นหลายเนาะ
เอาไปพูนลง
เอ้าหัวปลานี่
ขัวได้
ปลาก็มีอะไร
โอ้ปลาไม่มีเลย
หัวปลามามา
กี่ดินกี่ดิน
หัว
กินดินกินดิน
กี่ดินบ้างลงโดด กินข้าวกะละมังเหรอ โอ้
สุดยอด
แยกกันเขาเว้ย
จะตีแห้งเด้อผู้อยู่เหนือลมครับ
แม่มาทางนี้
อยู่เหนือลมเจ้าได้แหละบ่หายใจ บ่คันใส่ส่งเสือเปียกคือเฮาเดินอยู่ไสก็ได้
แม่นหั่นแหละ
เอ้า
ต้องตีแล้วก็บ่หายใจเลยผู้อยู่เหนือลม
มันบ่ง่ายนะเปียกมัน ต้นนี่เว้ย
มามากินเองมาตัวนี้มา มากินเองกันมา
กินแล้วนะ
ไอ้ ใบเดือนเขากินหมด
กินได้เบิดสุพัก
มาพักตัวนี้สิกินเอง กับพักตัวเพิ่นเก็บมาบ่กล้ากิน
เขาอยู่กินบ้านเขาก็กินกัน
บ่ถ้าไข่นุ่นนะ
ถ้าไปนู่นเขาไปกิน
ไข่นุ่นให้มาผูกเก็บนี่กินก้อนเด้อว่ะ
บ่แม่ เอ๊ะคืออันขึ้นบ่กินนี่สี
เออ
พญายนั่นแหละเศร้าที่บ้านเราว่ามีแต่ผักเบิดนั่น
เออเธอกินโอ้ยบ่เป็นหยังนะเธอเคยกินเนาะ
โอ้บวงบ่มีเนาะสด
ว่างเลย
เอาลองเบิ่งแซ่บเด้
กินหมูว่ากิน
มันก็หมกว่าน้ำ
ฮะใช้ผ้าเขาอย่างบ่ได้ยุบมาเนี่ยให้ผลนี้ได้ มากินก่อน
ผมบ่เคยกินจักเตือนะพัก
กินแล้วกินน้ำกันแล้วบ่เคยก็ดี
กินแล้วนะมันโอ้
ถ้าหมู่บ่เป็นหยังเฮาก็บ่เป็นหยัง
ถ้าเสือตายก่อนผมเสือตายก่อนต้องกินก่อนเนาะ
เออบ่กินก่อนบ่ตายดอก แบบ เดี๋ยวก็พวกสูบยานะ พวกบ่สูบยาแห้งอันตรายกว่าพวกสูบยา
น้ำมันไม่หมด
แต่บักขมจังหน่อยแน่เนาะ
ผักกระโดน
พวกสูบยาหันบ่ได้เป็นหยังพวกบ่สูบยาหันเป็นก่อน ไปอยู่ไกลกัน
ผมมีความรู้สึกแบบ แตกต่าง
โอ้ยกินน้ำกันเด้อบ่แม่นผู้นั้นผู้นี้เด้อ นี่ลูกนี่ให้กินน้ำกัน ผู้คน
เต้ต้องมาโตกันแล้ว
แจ่วบ่มีเนาะแจ่วได้บ่
มีแจว
เอ๊ะจำก้อยนี่เด็ก
จำเกจังไรเราสิไปลองเก็บของพัก
เก็บเลยเด้อว่างั้นก็เก็บ
เอาสนใจในตัวนี้เว้ย
แจวมาให้ลูกแก้วแน่
บ่เบิ่งดอก
ไอ้บ่ห้ามใส่
เห็นว่าก็ได้
ฮันเด้ ไปเอาไปครับ คันไปเอาเลยบ่มีบ่อนเขาได้คันไปเอา
เอาปลา
เอาพักนี่พ่อว่าพักนี่ ไป